สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนิ้งในวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูก็จะสอนเรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์ค่ะ และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์จะสอนในครั้งต่อไปนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาเรียนกันเลยค่ะ คำที่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่มีสระอะหรือว่าวิสรรชนีย์ประสมอยู่ในคำนะคะ นักเรียนจำได้ไหมว่าวิสรรชนีย์คืออะไร วิสรรชนีย์ก็คือรูปสระอย่างหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่าวิสรรชนีย์ หน้าตาของเขาก็เป็นแบบนี้ค่ะ ตรงที่ครูเนี่ยนะคะใช้เมาส์ชี้เลยนะคะ จะเรียกว่าวิสรรชนีย์ วิสรรชนีย์นะคะ เป็นรูปสระที่นำมาเขียนเป็นเสียงสระ ชื่อว่าอะไรลูก สระอะนั่นเองนะคะ นำมาเป็นเสียงสระอะนั่นเองนะ ทีนี้คำที่ประวิสรรชนีย์เนี่ยจะแบ่งการอ่านออกเป็นสองอย่างด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง วิสรรชนีย์ถ้าประสมอยู่ที่พยางค์หน้า จะอ่านออกเสียงเพียงแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นค่ะ เช่นคำว่ามะขาม มะขามนะคะ มอะมะ ขออามอขาม มะประสมสระอะหรือว่าวิสรรชนีย์นั่นเองนะคะ เป็นพยางค์หน้า ส่วนขามขออามอขามเป็นพยางค์หลังนะคะ ดังนั้นเมื่อวิสรรชนีย์อยู่ที่พยางค์หน้า จะต้องอ่านออกเสียงเพียงแค่ครึ่งเสียงค่ะ ดังนั้นทั้งคำนี้จะอ่านว่ามะขาม มะขาม เห็นไหมคะว่าเสียงมะเราออกเสียงเพียงแค่ครึ่งเสียงหรือว่าออกนิดเดียวนั่นเองนะคะ ไม่ออกแบบว่ามากนะคะ มาดูข้อสองค่ะ วิสรรชนีย์ถ้าประสมอยู่ที่พยางค์หลังนะ จะอ่านออกเสียงแบบเต็มเสียงเลยค่ะ ถ้าอยู่ที่พยางค์หลังนะ จะอ่านออกเสียงแบบเต็มเสียงค่ะ เช่นคำว่ามะระ มะระ เห็นไหมคะว่ามะคือพยางค์หน้าวิ ประสมกับวิสรรชนีย์เช่นกัน แต่ว่าออกเสียงเพียงแค่ครึ่งเสียงค่ะ ส่วนพยางค์หลังนะคะ ก็คือรออะระ ตรงนี้ออกเสียงแบบเต็มที่เลยนะคะ ดังนั้นทั้งคำนี้จะอ่านว่ามะระ มะระ ต่อมาเรามาฝึกอ่านคำที่ประวิสรรชนีย์กันค่ะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ ถ้าวิสรรชนีย์หรือว่าสระอะประสมอยู่ที่พยางค์หน้า จะอ่านออกเสียงเพียงแค่ แค่ไหนลูก แค่ครึ่งเสียงเท่านั้นนะคะ จะมีตัวอย่างให้นักเรียนเนี่ยได้ออกเสียงกันตามนี้เลยค่ะ คำแรกนะคะก็คือคำว่ากรออะกระ จอโอกอ จกกระจกนะคะ จะออกเสียง อะนะคะอ่านักเรียนเห็นไหมว่าวิสรรชนีย์จะอยู่ที่พยางค์หน้านะคะ ดังนั้นมันออกเสียงเพียงแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นค่ะ ดังนั้นทั้งคำนี้นะคะจะอ่านว่ากระจก กระจก เห็นไหมคะ ต่อมาค่ะ ชออะชะ ลออลอ วิสัญชนีประสมอยู่ที่พยางค์หน้า ดังนั้นจะต้องออกเสียงเพียงแค่ครึ่งเสียงค่ะ จะอ่านว่าชะลอ ชะลอ นะคะ ต่อมาค่ะ มออะมะ มออัวงอมวงไม้เอก ม่วง มะม่วง เห็นไหมคะว่าวิสัญชนีประสมอยู่ตรงที่พยางค์หน้า จะอ่านออกเสียงเพียงแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นค่ะ ดังนั้นทั้งคำนี้จะอ่านว่า มะม่วง มะม่วงนะคะ มะม่วง ต่อมาค่ะ ฝึกอ่าน คำที่ มีสระอะหรือว่าวิสัญชนีนะคะ ประสมอยู่ที่พยางค์หลังนะ จะอ่านออกเสียงแบบเต็มเสียงเลยนะ เต็มเสียงเลย มีคำว่าอะไรบ้าง เราไปดูตัวอย่างกันค่ะ คำว่าจออะงอจัง หอวออะวะ จังหวะ เห็นไหมคะ สระอะหรือว่าวิสัญชนีประสมอยู่ที่พยางค์หลัง ดังนั้นจะต้องอ่านให้เต็มเสียงเลยนะ คำนี้อ่านว่าจังหวะค่ะ จังหวะ ต่อมาค่ะ คำว่าซาบะ ซออาซา บออะบะ ซาบะ เห็นไหมคะ บออะบะ วิสัญชนีอยู่ที่พยางค์หลัง ดังนั้นต้องอ่านแบบเต็มเสียงเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ทออุทุ รออะระ ทุระ รออาระวิสัญชนีอยู่ที่พยางค์หลังนะคะ ดังนั้นจะต้องอ่านแบบเต็มเสียงเลยนะ คำนี้ก็จะอ่านว่าธุระค่ะ ธุระ นักเรียนอ่านตามครูด้วยนะ เวลาที่ครูสะกดคำ นักเรียนก็สะกดตาม เวลาที่ครูอ่านคำ นักเรียนก็อ่านตามนะคะ นักเรียนจะได้มีทักษะการอ่านที่ดีนะคะ ถ้าเราสะกดก็จะอ่านได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยเล่นเกมทายคำค่ะ ที่ประวิสัญชนีอ่าเอ๊ะ ดูซิว่าคำที่ครูนำมาให้เนี่ย มันจะเป็นคำว่าอะไรนะคะ นักเรียนเห็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยดูซิคำใบ้เป็นรูปภาพที่ครูนำมาให้นะคะ บวกกับคำใบ้ตรงนี้จะได้เป็นคำที่ประวิสัญชนีคือคำว่าอะไรนะคะ อย่างเช่น นะคะ เกมใบ้แรกเลยค่ะอ่ามีรูปอะไรรูปมะพร้าวนะคะกะลามะพร้าวอยู่นะคะ เอ๊ะมีมะพร้าวแล้วก็มีสระ อ่ามีทออีทิอยู่ มันน่าจะเป็นคำว่าอะไร ไปดูเฉลยกันค่ะ นักเรียนนึกได้ไหม ถ้านึกได้ตอบตัวเองอยู่ในใจก่อนนะ ตอบอยู่ที่บ้านก่อนนะคะ เฉลยค่ะ คือคำว่ากะทิ กะทิ นะคะ กะทินั่นเองนะ วิสัญชนีประสมอยู่ที่พยางค์หน้า ดังนั้นอ่านออกเสียงเพียงแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นค่ะ จะอ่านว่ากะทิค่ะ กะทินะคะ กะทิ ต่อมาค่ะ คำใบ้ต่อมาค่ะ คออะคะ บวกกับปริศนาต่อไปนะคะ ก็คือน้องของแม่ เอ๊ะ น้องของแม่คืออะไรล่ะ คือคำใบ้คำว่าอะไร เอ๊ะ ลองนึกซิให้เวลาคิด หนึ่ง สอง สาม อ่า คิดได้ไหมเอ่ย นึกออกไหมคะ ถ้านึกไม่ออกไปดูเฉลยกันค่ะ คำที่ประวิสรรชนีย์นะคะ ที่มี ทายอ่ะเกมคำใบ้นะคะก็คือ รูปภาพแรกก็คือคออะคะบวกกับน้องของแม่ รวมกันเป็น คะน้าค่ะน้องของแม่ก็คือน้านั่นเองนะคะเราจะเรียกน้องของแม่ว่าน้านะคะ ดังนั้น นะคะคำที่ประวิสรรชนีย์ในปริศนาคำทายนี้ก็คือคำว่าคะน้าค่ะคะน้านะคะก็คือผักชนิดหนึ่งนะคะที่กินได้นั่นเองนะ ต่อมาค่ะคำว่าอะไรเอ่ยนะมีรูปภาพให้ดูด้วยหออีหิบวกกับรูปภาพนี้ค่ะมีสีขาวๆนะคะตกลงมาจากบนฟ้าในประเทศไทยเนี่ยไม่มีแน่นอนเพราะว่าประเทศไทยเป็นเมืองร้อนนะคะต้องเป็นเมืองที่หนาวเท่านั้นจึงจะมีสิ่งนี้ตกลงมาค่ะถ้านักเรียนนึกออกแล้วไปดูเฉลยกันเลยค่ะว่าจะถูกหรือไม่ คือคำว่า หออิหิมออะมะนั่นเองนะคะอ่านทั้งคำค่ะหิมะนะคะมออะมะมะข้างหลังนี้นะคะเป็นพยางค์หลังจะต้องอ่านแบบเต็มเสียงนะคะสระอะหรือว่าวิสัญชนีนี้เป็นพยางค์หลังอ่านแบบเต็มเสียงเลยค่ะหิมะนะคะหิมะนั่นเองนะ ประเทศไทยไม่มีนะคะน่าเสียดายมากเลยเนาะเราไม่เคยได้ดูหิมะเลยถ้าเราไม่ได้ไปต่างประเทศนะคะอ่าไม่เป็นไรเราก็มีอะไรลูกแสงแดดให้เรานะคะดูนั่นเองนะคะกับความร้อนนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะคุณครูก็จะให้การบ้านนักเรียนนะคะเพื่อฝึกนะคะฝึกให้นักเรียนเนี่ยเก่งมากยิ่งขึ้นค่ะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะถ่ายวิดีโอตนเองออกเสียงคำที่ประวิสรรชนีย์ดังต่อไปนี้ค่ะทวนอีกครั้งค่ะ ถ้าวิสัญชนีย์อยู่ที่พยางค์หน้าจะอ่านออกเสียงเพียงแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นค่ะแต่ถ้าวิสัญชนีย์หรือว่าสระอะประสมอยู่ที่พยางค์หลังจะอ่านออกเสียงแบบอะไรลูกแบบเต็มเสียงนะคะถ้าอยู่พยางค์หน้าครึ่งเสียงค่ะถ้าพยางค์หลังเต็มเสียงค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะดูว่านักเรียนเนี่ย อ่านออกเสียงถูกต้องหรือไม่นะคะให้นักเรียนส่ง การบ้านนะคะที่แชทไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ วันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ